ปลาดาวแบบนี้ทำเป็นพวงกุญแจนะจ๊ะ ง่ายๆ แล้วก็เร็วสำหรับมือใหม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะจ๊ะ นี่เริ่มถักได้เลย อันนี้ไม่นับนะจ๊ะ นับ1ค่ะ นับ2 x 3หมุนหมุนหมุน x 3 x 4 x 5อันนี้จะถักให้ดูรวมๆนะจ๊ะ ดึงนิดนึง เชื่อมอันนี้แล้วก็ให้เชื่อมเป็น V ไปเลยนะจ๊ะ นี่ ดึงมานะจ๊ะ นี่ นับ1นับ2นะจ๊ะ มาร์กไว้ ตั้งแต่ตอนหลักที่1นะจ๊ะ V 1เสร็จละ ต่อไป V 2 V 2ค่ะ V 3 V 4ค่ะ V 5ค่ะ ต่อไป แถวที่3เราจะการทำถัก XV นะจ๊ะ เชื่อมนี้เลย นับ x จ้ะ x V ทำแบบนี้5ครั้งจ้ะ เนี่ยมันย่น ไหมชอบแตก ไหมคอตตอน 100% ชอบแตก x V ไปเร็วๆนะจ๊ะ x V หลักสุดท้าย เป็นกำลังใจให้กันโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะจ๊ะ เชื่อมต่อไป 2x 1v จ้ะ 1x 2x 1 V ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน หลักสุดท้ายแล้วนะคะ V หลักที่5โอเค X X V ครบ5ครั้งแล้วนะจ๊ะ ต่อไป เราจะการทำถัก ที่ในแถวสุดท้ายใน หลักสุดท้ายของแถวที่4ถัก T เลยแล้วก็ถัก F เกะกะกันนี่นะจ๊ะ ต่อไปถัก F เราเอาออกได้ละ F เสร็จแล้วก็ T ค่ะ T นะจ๊ะโอ้ยหลุด T ค่ะ เสร็จแล้วก็ X นะคะ X ค่ะ หลักถัดไป เรียกว่า slip stitch หรือ C 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง โอเค หลักถัดไปทำการ ถัก X ค่ะ แล้วก็ลงในหลักเดิมนะจ๊ะ T ค่ะ ต่อไปลงในหลักเดิม F ลงในหลักเดิม ต่อไปพันหัวเข็มอีกก็ T อีก ปลดหมดเลยต่อไป X ค่ะ ลงในหลักเดิมนะจ๊ะ หลักถัดไปทำการ ถัก slip stitch ค่ะ slip stitch ครั้งที่1 slip stitch หลักที่2 slip stitch หลักที่3ทำแบบนี้ไปรอบๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ หลักสุดท้าย X จะได้ประมาณนี้นะ X T F ค่ะ T X จ้ะ ไป slip stitch อีกสอง slip stitch สามอันนี้เอาไปหลักที่สามจะเอาไปข้างหลังเลยนะจ๊ะ ด้านผิดก็หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ ด้านถูก นี่จะได้แบบนี้ ทำสองชิ้น แล้วก็เอามาประกบกัน สองชิ้นแบบนี้มาประกบกัน แล้วเราก็เย็บปกติเลยจ้ะ เย็บตามร่องนี้แล้วก็ยัดนุ่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็มาเย็บตาเย็บปากทีหลัง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะจ๊ะ พยายามทำคลิปสอนและพยายามให้ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ